คำนี้นะคะมีวิธีอ่านง่ายมากอ่ะจีเวลทำปากตามพลอยค่ะ bored มันมีเสียง r อยู่นิดนึงนะคะ เสียง r r เนี่ย เสียงนี้คือเสียง r เสียง r นะคะ มันคือหนึ่งความหมาย ดังนั้นมันอยู่ตรงไหนคุณต้องออก แล้วเวลาที่คุณออกอ่ะ มันคือความเซ็กซี่นะคะ มันคือความสวยงามและความมั่นใจเวลาออกเสียง คุณลองไม่ออกเสียงสิคะ เสียงเนี้ยมันจะทำให้ความหมายของคำหลาย ๆคำเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ แล้วฝรั่งจะฮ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 ะคุณก็จะแอบเสีย self เบาๆ ดังนั้นทุกเสียง R คือความเซ็กซี่นะคะจีเวลทุกเสียง R นะคะคือความมั่นใจดังนั้นออกให้ชัดค่ะ bored ดอเด็กค้างไว้ที่ดอเด็ก bored เหมือนบอร์ดแต่มีตัว R ตรงกลาง bored เฮ้ยลิ้นมันไม่แบบมันขยับไม่ได้มันแข็งมากทำนี้ค่ะ อ่อนยัง ถ้ายังไม่อ่อน เอาอีกค่ะ แล้วถ้ามันยังแบบแข็งอยู่นะคะ ให้คุณบริหารลิ้นแบบนี้นะคะ เออ <laughs> ตลกเนาะ อย่าแคปนะคะ โอเค อ่ะ คือได้แล้วใช่ไหม ลิ้นคุณเริ่มอ่อนแล้ว คุณลองออกอีกครั้งค่ะ bored bored เบื่อใช่ไหม ฉันเบื่อ I'm bored I'm bored ถ้าฉันเหนื่อยอะ I'm tired I'm tired อ่ะ มาอีกแล้ว มาอีกอันนึงละคำนี้นะคะ วิธีอ่านก็คือไทยก่อนแล้วก็หยดทีหลังนะคะ tired ตรงหยดมีเสียง r ควบนิดนึง tired tired อ่ะ ดูปากนะคะ tired tired แปลว่าเหนื่อย เฮ้ย แก วันนี้ทั้งเหนื่อยทั้งเบื่อ โอ้ I'm tired and bored I'm tired and bored เวลาฝึกนะคะ ขอให้คุณฝึกใหญ่อลังการไว้ก่อนนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อปากของคุณนะคะจำได้ว่าเสียงเนี้ยต้องขยับแบบเนี้ย แต่ว่าเวลาใช้คุณก็ไม่ใช่ bored แบบเนี้ยมันชัดเกินมันตลกอะค่ะ หรือว่า tired แบบเนี้ยก็เวอร์ไปนิดนึงนะคะ คือคุณรู้ว่าคุณต้องวางลิ้นตรงไหน คุณรู้ว่าคุณต้องออกเสียงตรงไหนแทรกยังไง แค่นี้เวลาใช้จริงก็ I'm bored and tired I'm bored and tired I'm bored and tired การออกเสียงภาษาอังกฤษและเรื่องของสำเนียงนะคะ คือทักษะทุกคนสามารถฝึกได้ และมันก็คืออีกหนึ่งทักษะที่คุณเพิ่มขึ้นมาในชีวิตอะค่ะ คุณจะเพิ่มก็ได้หรือไม่เพิ่มก็ได้ แต่ถ้าคุณมีเพิ่มอะค่ะ มันก็ช่วยดึงโอกาสที่มากขึ้นในงานทั้งเงินความรัก และเวลาที่คุณไปเที่ยวอะคุณก็จะมีความมั่นใจใช่ไหมเพราะว่าคุณรู้ว่าเสียงอย่างเงี้ยมันสื่อสารได้แน่นอน โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ ขอให้มีความมั่นใจขึ้นทุกวันค่ะ